สวัสดีครับผมแบงค์สายออโต้ครับหัวหน้าฝ่ายขายสายออโต้ครับวันนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับผมรถเข้ามาใหม่วันหนึ่ง7ที่นั่งที่ทุกคนถามหาเยอะมากนะ เมื่อวันนี้เดือนนี้นะลูกค้าคันรุ่นนี้เข้ามา4คันลูกค้าติดจองหมดเลยแล้วก็ปล่อยไปทุกคันเลยคันนี้นะมาใหม่เหลือเพียง1คันเท่านั้นนะคันนี้ผมบอกว่าคันนี้เป็นแบรนด์กระบะที่แบบขายดีมากนะถ้าแบรนด์กระบะคือแบรนด์อะไรครับแบรนด์ isuzu นี่เองนะมาเปิดฉากกันเลยครับผมคันนี้นะสำหรับคันนี้เลยนี่คือ Isuzu MU-X นะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ย นะครับเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.9 นะครับ ป้ายแดงคันนี้ขายประมาณ 1,329,000 บาทนะลูกค้าครับ ดูสภาพกันหน่อยนี่คือสภาพรถที่เพิ่งมานะครับเพิ่งมาแล้วมาจอดเห็นชัดเจนเลยว่าสภาพเขาดีขนาดไหนครับนี่เลยนะไฟหน้าของเขาครับมีไฟ daytime running light นะครับไฟหน้าคือโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มีไฟตัดหมอกครับกระจังหน้า isuzu ก็คือเป็นกระจังหน้าที่แบบว่ามีความพรีเมียมโดดเด่นอยู่แล้วคือ isuzu โครเมียมครับเห็นไหมโลโก้ isuzu โครเมียมเลยนะคันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะเครื่องเป็นไงบ้างคันนี้นะครับเปิดห้องเครื่องกันหน่อยนะโอ้โห สั่งการเลยนะคันนี้เปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่เลย isuzu นะครับผมมีคันนี้นะรถปี 2017 นะคันนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับเครื่อง 1.9 นะสภาพเดิมไม่เคยเก็บสีมาก่อนนะนี่คือสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าครับดูความเดิมเขาหน่อยนั้นฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับเลยเดิมๆทุกอย่างครับอาร์ตแน่นๆนะคันนี้นะสภาพเยี่ยมเลยอ่ะเป็นไงครับความสวยของเขานะอ่ะดูยูแม็กกันหน่อยดูแม็กกันหน่อยนะครับ แม็กของเขานะครับเป็นแม็ก isuzu นะคันนี้นะครับ แม็กสไตล์ isuzu เลยนะครับเรียบร้อยเลย Bridgestone ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยครับ ไปดูภายในว่าภายในคันนี้จะมีความโดดเด่นดีไซน์สวยขนาดไหนครับ ตอนนี้แบงก์ก็อยู่ที่ภายในของ MU-X นะครับคันนี้นะผมบอกแล้วว่าคันนี้นะเป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับกดปุ่ม push start ได้เลยนะคันนี้นะ นี่ครับผมลูกค้าครับไมล์น้อยมากไมล์ 60,000 โลมาใกล้ๆกันหน่อยดูไมล์กันหน่อยไมล์ 60,000 โลนะคันนี้นะ เป็นตัวครอบเครื่อง 1.9 มีพวงมาลัย multifunction มี cruise control เห็นไหมครับอยากขับ 80 กดล็อกเลยอยากขับ 90 กดล็อกเลยอันนี้เป็นรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องมองหลังนะ เห็นไหมครับ มามีกล้องมองหลังครับหน้าจอตัวนี้จะเชื่อมต่อกับตัวนี้นะเดี๋ยวดูข้างหลังกันต่อเลยนะ พวงมาลัยก็ multifunction ครับเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังคันนี้นะครับมี MU-X ด้วยนะลายไม้ MU-X เลยแอร์แบ็กคู่ครับ ทุกอย่างครบเลยไมล์น้อยด้วยคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะครับสภาพเยี่ยมมาก นี่ครับปรับแอร์ครับอุณหภูมิได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวนั่งด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังคือรถ7ที่นั่งนะครับนี้นะใครมีลูกหลานนะครับมีครอบครัวเยอะเหมาะเลยครับลูกค้าครับนี่เลยด้านหลังครับ มีหน้าจอทีวีเห็นไหมครับมาแล้วนะ หน้าจอทีวีตัวนี้ครับอันนี้เปิดแอร์ได้ด้วยนะ หน้าจอทีวีวิดีโอคือจะเชื่อมต่อครับเชื่อมต่อกับด้านล่างได้เลยว่าคือเวลาเราใส่ซีดีอยากดูซีดีใส่ DVD ก็คือดูหนังได้เลยนะคันนี้เหมือนรถตู้เลยครับขนาดเล็กนี่เปิดไฟได้ด้วยนะ แอร์ก็แอร์ใครมันเห็นไหมครับแอร์ใครมันเลยนะปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยอยากปรับแรงก็ได้นี่ครับ นี่ครับพี่เครื่องกว้างมากคันนี้ออปชั่นครบมากครับลูกค้าครับ ทำเป็นเครื่อง 1.9 เปลี่ยนมันมากด้วยนะครับด้านหลังดูกันหน่อยครับด้านหลังครับ ด้านหลังนะก็จะเป็นไฟนะครับ LED นะ MU-X นะครับ นี่เลย LED นะมีไฟสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับคันนี้ กล้องชัดเจนเลยนะเปิดด้านหลังดูหน่อยนะครับว่าอันนี้เป็นไงบ้างครับนี่เลยเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังกว้างมากดูกันห้องโดยสารเขาหน่อย ห้องโดยสารเขากว้างขนาดไหนครับ7ที่นั่งเป็นรถ7ที่นั่งที่กว้างนะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบคนนั่งคนที่6ที่7คือนั่งสบายมากนะพับเบาะได้นะลูกค้าครับถ้าอยากใส่ของเยอะพับไปเลย เนี่ยพับลงมาเลยครับใส่ของได้เยอะมากนะคันนี้นะ พับของยังสะดวกสบายครับแม่แรงครบชุดเลยนะครับแอร์ก็ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีหลายตัวเลยข้างแอร์แอร์รอบด้านรับรองว่าไม่ร้อนแน่นอนคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยคันนี้ครับผมสำหรับคันนี้นะมา ฟังโปรโมชั่นหน่อยครับ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้ลูกค้าครับ MU-X 1.9 DVD Navigator คันนี้นะปี 2019 ลูกค้าครับผมบอกแล้วว่าคันนี้ป้ายแดงนะ 1,329,000 บาทแต่วันนี้ราคานั้นผมไม่ขายแน่นอนครับคันนี้รถปี 2017 นะครับ ผมบอกว่าคันนี้ผมขายพิเศษให้เลยนะคันนี้เหลือเพียงแค่ 969,000 บาทลูกค้าครับตบมือหน่อย โอ้โห 969,000 บาทถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 400,000 บาทลูกค้าครับไม่ต้องดาวนะซื้อป้ายแดงต้องดาวนะแต่คันนี้ผมไม่ต้องดาวลูกค้าจัดพิเศษให้โปรเลยตัดโปรเพียงแค่ 969,000 บาทครับโอ้โหคุ้มมากนะครับใครสนใจ MU-X คันนี้นะบอกแล้วว่ามีคันเดียวลูกค้าต้องรีบจองนะมีคันเดียวนะมาคันเดียวสภาพเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องเก็บสีเลยนะล้างพร้อมจอดพร้อมส่งมอบไปเลยครับลูกค้าครับติดต่อมาที่เบอร์ 094 526 034 ผมแบงค์หัวหน้าฝ่ายขายสยามออโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สยามออโต้ครับสวัสดีครับผม